ตำนานเงือกกินนาคหรือเงือกคายนาค ปรากฏเป็นรูปปั้นตามทางขึ้นพระเจดีย์ตามวัดอารามทางภาคเหนือที่เป็นรูปปั้นเศียรพญานาคโผล่ขึ้นมาจากปากอะไรบางอย่างที่มีเขี้ยวคมกริบปากกว้างมากลำตัวมีเกล็ดขนาดใหญ่ตามตำนานเรียกว่ามกรหรือเงือกเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำโขงอุปนิสัยเต็มไปด้วยความดุร้ายอิจฉาด้วยความอหังการมักใหญ่ใฝ่สูงของเงือกที่มีต่อพญานาคทำให้เงือกต้องทำร้ายพญานาคเพราะว่าพญานาคมีความใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนา มนุษย์จึงให้ความสำคัญต่อพญานาคทั้งความเคารพและศรัทธา เงือกอยากเป็นใหญ่แบบพญานาคจึงท้าประลองกำลังต่อพญานาคโดยเงื่อนไขว่าหากใครชนะก็จะได้ปกครองลำน้ำโขงเมื่อพญานาครับคำท้าในการสู้รบเงือกก็ได้อ้าปากกว้างมากโดยมีเขี้ยวที่แหลมคมกลืนกินพญานาคอย่างช้าๆพญานาคก็ยอมให้เงือกกลืนกินจนหมดตัวจนเงือกคิดว่าตนชนะแต่เพียงแค่เสี้ยววินาทีพญานาคก็โผล่เศียรมาจากปากเงือกเงือกพยายามจะกลืนกินเข้าไปอีกแต่ทำไม่ได้เพราะบารมีพญานาคสูงกว่าเงือกจนเงือกต้องยอมพ่ายแพ้แต่โดยดี